ปัดเบื่อ
ไม่นี่มันใกล้จะปวดตัวนี่นะ
ข้าจะบอกตัวมันไม่ได้ติดต่อ
มันเป็นวัด
อ่า ไม่ เออหม้อว่าอะไรถึง หม้อผมตามเห็นเนี่ยผมเห็นกี้โลกวัวมันออกเป็นมันไม่ใช่ออกเป็นที่ดำมันออกเป็นที่มันกี้คนนั่นหรือว่ามันเป็นปกติ
โลกมันจะไหม
อ่า
ก็อย่าขี้เราดมเรื่องที่ดมมันเนาะ
อ๋อ
ครับ
มันคือเป็น
ที่ต้องนำดม
กี้วัวก้องวัวเด็ก
ใช่
เป็นปกติ
ครับ
อ๋อ
ก็อย่าคิดการเราขี้แมงเจ้าขี้แมงเจ้า
อ๋อ
นะ
เป็นความรู้ไหมครับมือไหมมือ <laughs> อย่า เออ
ว่าดมมันหมาซึ่งพอมาเวลามันขี้มัน
ครับ เขาเรียกว่าขี้น้ำนมอะครับ
ขี้นำดม
อ๋อขี้น้ำนมก็คือที่มันออกผมเป็นที่กล้องลูกวัวไอตัวเนี้ยครับ มันขี้ออกมาเป็นไก่ขี้คนหนึ่งแล้ววันนั้นไง แต่เออแล้วนั่นได้ความรู้ไหมอย่างโมล่ะ
คือปกติวัวมันจะเกิด โยมัน คือนับจากวันเกิดมันจะกินนมอย่างเดียวใช่ไหม
ครับครับครับ
วัวนี่ประมาณเดี๋ยวโยมันกินหญ้าเร็วนะ
ครับ
ประมาณที่มาบ้านบางช่วงมันลืมเกล็ดแล้ว
อ๋อแต่ถ้าปกติครับ ปกติมันตุ่มนม ว่างมานี่กินหญ้านี่บางตัวคือถ้าเป็นปกติเลย
คือเราเรียกว่าวัวนับจากวันเกิดกันไปลง7-8 เดือนตัวยาดมมันเนาะ
โอ้7-8 เดือนเนาะ
ใจมันกินนมน้อย แจงอายุ
7-8 เดือนนะ ร่องรอยประมาณร่องรอยวันเลยวันนั้นนะ
มัน
โอ้ว่างไอ้ตุ่มนมตึงมันนี่ไปกินหญ้า
เนี่ยคือวัว
มันกับมันแตะอยู่แล้ว
เกิดถึงอายุนี่ที่ยีหรือหลังตัวนี่ที่มาวันมันกินเลยอ่ะ
อืมแต่ว่านมมันยังไม่ตุ่ม
ไม่สม
อ๋อ
ซึ่งเราจะกันตัวน้อยเดี๋ยวมันสมบูรณ์แล้วนะ
ครับครับครับ
วัวมันสมโลกแรงโลกมันนะ
ครับผมครับผม
บางทีได้เดือน5 เดือนก็เรายาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
โจมุกยาเลย
4 เดือน5 เดือน
ครับ
ยาจอมู อืม